YouTube กันบ้างนะครับผม หน้างานวันนี้อยู่บ้านค้อน้อยนะครับตำบลคอนสายอำเภอกูแก้วอุดรธานีนะครับ ก็เป็นงานทำโครงหลังคาเหล็กนะครับทรงโมเดิร์นทรงแหงนในรูปแบบงานบ้านๆนะครับ ระดับหัวเสานะครับ ผมยกขึ้นอยู่ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ หลังนี้จากเสาเดิมนะครับ เพราะว่าผมต้องการความสูงให้มันได้นะครับ ตอนนี้ความสูงเนี่ยพอเราฝังลงดินเยอะเกินนะครับ ก็ อันนี้ต้องมาต่อที่หัวนะครับ โดยการที่เราสั่งเสาเนี่ย เราจะสั่งให้เขาเผื่อเหล็กโผล่นะครับ เสาเหล็กโผล่นะครับ เราก็โผล่ไว้สักประมาณ สามสิบ เซนไว้เลยนะครับ ป้องกันไว้ก่อน แล้วเราเกลาหัวเสาเอานะครับผมนะ ก็ สำหรับหลังนี้ก็เป็นรูปแบบงานบ้านๆนะครับผม เนี่ย ก็วันนี้ช่างก็จะติดตั้งดั้งนะครับผม เมื่อวานในวางอาเสนะครับ เหล็กที่เราใช้นะครับ คือจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งไม่ได้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะ เป็นงานแบบบ้านๆนะครับผม เพราะว่าช่วงเสาเนี่ยระยะห่างช่วงเสาห่างสุดในสามเมตรยี่สิบนะครับผม นะห่างไม่มากนะครับ เหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่ง หนา หนึ่งจุดแปด มิลเป็นเหล็กกาวาไนท์ นะครับ ตัวอาเสตัวดั้งแล้วก็คานดับจันทันนะครับ ส่วนจันทันจะเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ระยะห่างของจันทันเมตรยี่สิบเซนนะครับผม คือทุกอย่างปรับให้อยู่ตามงบที่เจ้าของบ้านต้องการนะครับผมเพียงแต่ว่า รูปแบบงานก็ อาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมก็จริง แต่ว่าก็ค่อนข้างจะให้แข็งแรงนะครับ ตามที่สมเหตุสมผลกับ ที่ตกลงกับเจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่าหน้างานแต่ละหน้างานไม่เหมือนกันนะ คือบางหลังเนี่ยถ้าเกิดเราใส่สเปคเต็มนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วหนา หนึ่งจุดแปด มิลหรือสองมิลเป็นตัวหลักนะครับผม แต่ว่าหลังนี้นะครับก็เป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งซึ่งจะปรับไปตามงบเจ้าของบ้านหลังนี้ สี่แสนกว่าบาทนะครับ เพราะถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่พอกับงบของเจ้าของบ้านตั้งไว้ต้องการได้บ้านสองห้องนอนนะครับ หลังนี้ หกสิบสี่ ตารางเมตร สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวนะครับผม ก็รูปแบบงานบ้านๆเลยนะ ก็ หลังนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงบ้านค้อน้อยเนี่ยมันเลยวัดศรีบุญเรืองนะครับ คือท่านไหนที่อยู่แถวตำบลคอนสายก็จะพอรู้อยู่นะบ้านค้อน้อยนะครับผม ความสูงนะครับ ตอนนี้จากพื้นถึง ถึงหัวเสานะครับผม ก็ สามเมตรนะครับ คือเอาให้ได้สามเมตร ตอนแรก เราฝังดินลงไปเนี่ยลึกเกินเสาเราสั่งมาสี่เมตรนะครับ แต่ว่าดินตรงเนี้ยพอเราขุดเนี่ยมัน ดินผมดูลักษณะดินแล้วมันยังไม่โอนนะครับ ก็ขุดลึกเนี่ยนี่ขุดลงโบกส้วมลงท่อส้วมนะครับ ก็ก็เลยลงไปอีกนิดนึง แล้วก็เท คอนกรีตรองดินขึ้นมาประมาณ สิบห้า เซนนะครับ รูปแบบงานบ้านๆนะครับ คือ หน้างานอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางโซนภาคอีสานนะครับผมนะ ที่เป็นลักษณะในภาคอีสานภาคเหนือนะภาคกลางบางส่วน แต่ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพกับปริปริมณฑลเนี่ย ไม่ได้นะครับ คืออันนั้นมันต้องตอกเสาเข็มนะครับผม คือผมเนี่ยไม่ไม่ได้ไลฟ์ลง เอ่อช่อง YouTube เองเนี่ย <laughs> นานนานแล้วครับ ส่วนมากก็จะไปลงทางต่อๆนะครับผมนะในเรื่องไลฟ์สดนะครับ ก็มาดูหน้างานสดๆกันบ้างนะครับผม อากาศวันนี้กำลังดีนะผมนะ ตอนนี้แปดโมงสี่สิบนะผมประมาณนี้เนาะอยู่ที่ นี่อากาศก็เย็นๆดีอยู่นะครับผม อันนี้ผมอยู่ด้านหลังบ้านนะครับผมนะครับ เรื่องท่ออะไรพวกนี้เราก็จะเดินไม่หมดแล้ว อย่างตรงนี้เอ่อเรื่องระบบพวกท่อ น้ำทิ้งของ เอ่อของห้องครัวนะครับ จะมาลงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้น อันนี้ เป็นของวงส้วมนะครับผมกับท่อน้ำอาบนะครับท่อน้ำอาบก็จะอยู่นู่นนะครับ แต่ว่าท่อน้ำอาบผมว่าจะขยับไปอีกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันซึมลงมาบ่อส้วม ที่ตรงนี้ที่เจ้าของบ้านน่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ ที่จำกัดเลยนะครับ ที่นี่แต่ละหลังไม่เหมือนกันนะที่นะครับผมนะอย่างหลังนี้ค่อนข้างจะจำกัดเราก็สร้างในพื้นที่ที่ นี่ครับ ตรงนี้ก็ติดขอบรั้วนะ คือที่แต่ละหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย รูปแบบก็อาจจะ <laughs> มีแปลกๆบ้าง ยังอยู่ในอุดรนะในอุดรตอนนี้ก็ จะเป็นสี่เหลี่ยม เขาเรียกอะไรสี่เหลี่ยมคางหมูมั้งข้างข้างหน้าแคบข้างหลังกว้างนะครับผม เนี่ย ก็เราก็จะทำห้องน้ำชั่วคราวไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวร่มเนี่ยก็เป็นป่าเลยนะนะ <coughs> เอาอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับผม อันนี้ระเบียงนะเราก็จะ slope ประมาณสิบ สิบห้าเซนประมาณนี้เนี่ยช่วง คือตอนนี้ตอนแรกนะตอนแรกดิตรงนี้เมตรแปดสิบนะครับตอนนี้ขยายให้ยี่สิบเซนนะครับด้านหลังก็ขยายให้ยี่สิบเซนคือล็อกง่ายๆบ้านทรงโมเดิร์นทรงแหงนเนี่ย นะครับ อย่างตรงนี้ เอ่อระเบียงหน้าบ้านนะครับผมห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองแล้วก็ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำนะครับฝั่งนี้นะแต่ฝั่งโน้นทางโน้นด้านหลังเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องโถงนะครับผม เสร็จแล้วด้านหน้าก็ระเบียงหน้าบ้านนะก็ประมาณนี้ นะครับในส่วน นะครับเรื่องเสานะครับอย่างที่ผมพูดเมื่อเช้าหนูก็ทำคลิปสั้นลงไปเนาะ ในเรื่อง เอ่อความสูงเนี่ย <coughs> นะครับความสูงของเสาอะบางทีเราไปสั่งเสาส่วนใหญ่นะครับเสาก็จะยาวประมาณสี่เมตรทีนี้เพราะมันอยู่ที่ความลึกของดินนะ ไม่บอก แต่สี่เมตรเนี่ยผมก็จะเผื่อเหล็กโผล่ไว้นะครับประมาณสามสิบเซนไว้ก่อนนะครับผม เผื่อนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อที่เราจะใช้โครงหลังคาเหล็กนะเพราะว่าเราต้องติดแผ่นเพลทอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันสั้นแล้วมันก็จะ สั้นแล้วมันจะ <laughs> จะจะยากกว่านะครับผมสั้นมันก็จะยากกว่าทีนี้เราก็ ใช้วิธีอย่างนี้นะครับผมก็คือเอาเหล็กโผล่ไว้แล้วก็เกลาหัวเสาเอาทีนี้การเกลาก็มีหลายวิธีนะครับงานส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานสเปคจริง เราก็จะใช้ non-shrink นะครับผมนะก็จะใช้กันคอนกรีตเอ่อปูน non-shrink นะครับ ผสมเทเลยนะครับ <coughs> โทษนะครับผมเป็นหวัดนะผมจาม <laughs> อากาศเปลี่ยนโอ้ย บ้านหลังนี้นะครับยกพื้นสูงสามสิบห้าเซนนะนะประมาณสามสิบห้าเซนประมาณนี้นะ บันไดขั้นเดียวนะ คืออย่างนี้นะครับผมเรื่องยกพื้นบ้านเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องในเรื่องราคาเหมือนกันนะ เพราะว่าราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าราคามันได้ มันได้ราคาที่ตรงกันนะครับคือความสูงเนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะประมาณนี้แต่หลังนี้ได้สามสิบห้าเซนนะครับเพราะว่าเจ้าของงานเนี่ย ก็จำกัดงบไว้ โอ้โทษทีนะ เสียงดังนะ เดี๋ยวผมจะไปหามุมนั่งกันนะครับผมด้านหลังด้านหลังดีกว่า ว่าตรงนี้เสียงมันดังนะครับ ผมจะสดของ ช่องเนี่ยประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง นะครับเดี๋ยวผมจะไปหน้างานอีกหน้างานหนึ่งนะครับ ที่บ้านหนองบ่อนะครับผม ตำบลหนองหานอำเภอหนองหานอุดรธานีอีกหลังหนึ่งนะครับ โอ้ฝุ่นเลย วันนี้สามสามหลังนะครับวันนี้ อ่านี่ฝุ่นแล้ว ไม่ไม่ work แล้วครับตรงนี้ ฝุ่นมาทางนี้พอดี อ่ะเดี๋ยวมุมนี้ก็ได้ อ่ามุมนี้ก็ได้ครับ ครับหกสิบกว่าตารางเมตรนะครับถ้าริมนอกถึงริมนอกประมาณหกสิบสี่แต่ว่า center center ก็ประมาณหกสิบสองนะครับหลังนี้เนี่ย ในเรื่องพื้นที่ใช้สอยของบ้านจริงๆของผมเองนะครับมันจะเป็นตัวเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับคือผมเอาสถิตินะครับต่อตารางเมตร เนี่ยครับหลังแบบนี้ราคาผมเริ่มต้นตารางเมตรหนึ่งเก้าพันห้าร้อยบาทนะ หรือ จะเอาสเปคต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ แปดพัน ก็มีนะครับแต่แต่ว่ารูปแบบบ้านมันก็จะลด สเต็ปสเปคลงไปนะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเอากลางๆเลยนะครับก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับต่อตารางเมตรทีนี้มันมีสูงกว่านั้นนะนะครับผมเพราะงานเนี่ยงานสร้างบ้านมันจะมีทั้งเสาหล่อและเสาสำเร็จรูปนะครับเสาหล่อโครงสร้างเนี่ยจะสูงกว่านะครับถ้าเป็นงานเสาหล่อนะครับตัวเฉพาะตัวโครงสร้างนะครับสูงกว่าแต่ว่าราคาพวกงานสถาปัตย์นี่ก็จะใกล้เคียงกันนะก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบนะครับเพราะว่าอย่างเช่นงานเสาสำเร็จอย่างเงี้ยก็จริงนะครับแต่ว่าก่ออิฐมวลเบานะครับราคามันก็จะสูงขึ้นกว่าตัวอิฐบล็อกนะครับเพราะว่าอิฐบล็อกในราคาต่อตารางเมตรมันถูกกว่ากันเยอะนะครับปูนก่อมันเปลืองกว่าก็จริงนะครับแต่ตัวอิฐเองนะครับเพราะว่าจำนวนในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันหลายตารางเมตรอย่างหลังนี้งานก่อฉาบผมไล่ดูวันนั้นร้อยประมาณร้อยร้อยห้าสิบได้มั้งประมาณนี้เนี่ยคร่าวๆนะครับประมาณนี้แหละร้อยห้าสิบตารางเมตรได้นะประมาณนี้เอาเราไล่ง่ายๆเลยอันนี้มาแปดแปดแปดสามยี่สิบสี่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 คูณสามประมาณร้อยกว่าอยู่แล้วนะครับร้อยประมาณร้อยห้าสิบนี่แหละครับอิฐบล็อกเนี่ยสิบสองก้อนครึ่งนะครับต่อตารางเมตรก้อนหนึ่งประมาณหกบาทแต่อิฐมวลเบาเนี่ยแปดก้อนครึ่งต่อตารางเมตรหนึ่งนะครับก้อนหนึ่งประมาณยี่สิบสี่บาทเฉลี่ยประมาณนี้ครับแถวบ้านผมยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอยู่นี่แหละนี่ครับช่างก็จะใช้วิธีรัดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมเกาตอนนี้ผมเอาปูนนอนชิงมาแล้วนะครับแล้วก็จะใช้วิธียาให้ไม่มีรูนะครับไม่มีรูแล้วใช้นอนชิงกรอกนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราแต่งเงานะครับบ่พ่อตัดเอาสมาร์ทบอร์ดเลยก็ได้เด้อนี่ครับหน้านี้นะแถวภาคอีสานเราเนี่ยรถขนดินเยอะนะครับเนี่ยหลังนี้ผมใช้ดินทั้งหมดสี่รถสี่รถหกล้อนะถมในช่องคานนะครับนี่คานสามสิบห้าเซนนะนี่ครับรถแมคโครออกไปละสี่รถสี่รถเนี่ยพอดีเลยนะพอดีพอดีเลยนะครับผมในช่องคานสูงสามสิบห้าเซนทีนี้ในเรื่องคิวรถเนี่ย <laughs> คิวคิวตักอะลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันตักไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีผิดเพี้ยนบ้างแล้วแต่ปุ้งกีแมคโครนะครับผมแต่ว่าสี่รถเนี่ยคันหนึ่งประมาณแถวบ้านผมก็อยู่ประมาณสี่ร้อย สามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับผมไม่เหมือนกันอีกแหละราคาดินนะครับเจอที่สุรินทร์คันหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทเองครับอันนี้ที่อุดรธานีนะครับโอ้เป็นหวัดหนักด้วยเนี่ย นะครับ ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสนะครับ ดั้ง แปดสิบห้า เซนนะครับผมนะ คือความยาวเนี่ย ตัวบ้านนะ มาถึงหลังบ้านเนี่ย แปดเมตรยี่สิบนะผม เลยเอาดั้งความสูงที่ แปดสิบห้า เซน เพราะว่าตัวเลขมันจะได้ง่ายนะ ถ้า แปดสิบสอง เพน แปดสิบสอง เซนมันก็ <laughs> นิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวเลขผมไม่เอา ไม่เอาห้าก็เอาสิบไปเลยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพอช่าง ตอนนี้ช่างตัดแบบไว้เดี๋ยวรอทรายนะครับ เดี๋ยวทรายมา วันนี้ผมสั่งทรายมาไว้อุดพวกขอบข้างอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าหน้างานแต่ละหน้างาน <laughs> มันไม่ได้อย่างนั้นนะครับ อย่างนี้ถ้าสั่งมาไว้หมานะครับมาเล่นคุยหมดนะครับผม หลังจากนี้นะครับ หลังจากปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เมื่อก็ใกล้ปีใหม่แล้ว หลังปีใหม่นะครับ งานก่อเลยจะเข้านะครับ ก็อิฐทรายจะเข้ามาวันสองวันนี้ หลังจากที่งานหลังคาเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เจ้าของงานบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่สั่งเข้ามา สั่งเข้ามามันเกะกะกันไงนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวแผ่นหลัง พองานนี้เสร็จปุ๊บ แผ่นหลังคาก็จะเข้ามาตามลำดับนะครับผม อากาศเย็นเย็นนะครับวันนี้ โอเคเลยล่ะนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องไปบ้านหนองบ่อแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ประมาณบ่ายๆนะนะครับหน้างานตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวมาตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวผมยืนอยู่มุมนี้นะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับผม โอเค เอาอย่างนี้ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมที่นี่นะครับ หน้างานบ้านคอน้อยตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว อุดรธานีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะ